ามอ่าสวัสดีน้องฟุกนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ซุ้ม ป.ปรินฟาร์ม
ใช่ครับผม
ค่ะเราวันนี้เราทีมงานจะมาขออนุญาตสัมภาษณ์เกี่ยวกับเจ้าตัวไก่ที่ติดทำการแสดงสนามสอยิ่งเจริญวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้หน่อยค่ะ
ครับผม
เจ้าไก่ชื่ออะไรคะ
เจ้ายุงลายครับ
ยุงลาย
ครับ
อืมเป็นลูกพ่อหรือว่านำเข้า
นำเข้าครับผม
นำเข้าค่าตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
อ๋อค่าตัวพอดีเขาไม่
ไม่รู้
ไม่บอกดีกว่าครับพอดี
<laughs> อ๋อโอเคค่ะ
ลูกพี่นำเข้ามาครับ
แต่พอจะทราบไหมเป็นสายไหน
ทราบคร่าวๆมาก็พ่อเป็นเหมือนพ่อเป็นลูกถั่วงอกครับผมแล้วก็มาเป็นชั้นหลานครับแต่
อืม อ๋อ ลายเหมือนต้นสายเลย
ลายเลยครับลายทั้งตัวเลยครับลายทั้งแข้งเลย
<laughs> แล้วแม่อะคะ
แม่เป็นสายอะไรนี่ผมก็ไม่ทราบนะครับเห็นลูกพี่เคยเล่าให้ฟังแต่ผมไม่ได้
อืม อ๋อแล้วสถิติของเจ้าถั่วงอกเนี่ยอ่ามีมากี่ไฟต์แล้วคะ
เจ้ายุงลายก็
เออเจ้ายุงลายพูดผิด
ก็มีชนะชมรม
<laughs> ค่ะ
อันเดียวอันกว่าอยู่สองไฟครับผม
ค่ะ
แล้วก็มาติดตี ข้างละห้าหมื่นอยู่สนามไก่แก้วโคกวดชนะอันเดียวครับผม
อ๋อ ค่ะชนะอันเดียวเลย
ใช่ครับผม
อืมแล้วก็ขึ้นทำการแสดง หนึ่ง เอ็ม ที่สนามสอยิ่ง
แล้วก็ ใช่ครับผม
อืมแล้วก็ความสมบูรณ์ของเจ้ายุงลายตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เออเป็นไงบ้างครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ถอดถอนแน่นอน
ร้อย
<laughs> แล้วก็อยากจะให้อ่าน้องฟุกอ่ะ ฝากถึงพี่น้องชาวไก่ชนให้ไปสนามหน่อยค่ะ
อ๋อก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับของเจ้ายุงลายก็ วันที่สามสิบ ที่สนามไก่ชนนนไทยสอยเงี้ยเลยนนไทยก็ฝากไปเชียร์ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีมงานปอปรินสู้แน่นอนครับผม
ค่ะ
ไม่มีถอยแน่นอนครับ
แล้วก็เอาดีลืมนิดนึงขออนุญาตนะคะรอยชนของเจ้ายุงลายนี่กี่โลอะคะ
เออรอยชนนี่อยู่ที่สองโลสี่ครับไม่เกินสองโลห้า
สองโลสี่อ๋อแล้วสไตล์การชนล่ะคะ
ก็เป็นไก่ บ้าตีครับผม
อืมค่ะก็นี่แหละแล้วก็อ่าทางน้องฟุกนี่มีสโลแกนเป็นของซุ้มตัวเองไหม
อ๋อก็สำหรับสโลแกนของทีมงานของลูกพี่นะครับก็ชนไม่ดีแต่ตีไม่หยุดครับ
ชนไม่ดีแต่ตีไม่หยุดนะ
ใช่ครับผมตีไม่เลิกแน่นอนครับ
<laughs> ตีไม่เลิกช่วงนี้ขึ้นอ่าหลายน่าจะชนเอ็มนี่หลายตัวอยู่เนาะ
ใช่ครับผมพอดีว่าผมเป็นมือน้ำครับผมนี่ครับคุณเลี้ยงครับ ส่วนนี้ผมก็อาศัยเป็นมือน้ำอย่างเดียวครับผมติดตีร้านสองสามตัวเลยครับ
ใช่
ใช่ครับผมเตรียมตัวเลยนะครับ
แผลไข้เลือดออก
ไข้เลือดออกระบาดแน่นอนครับผม
<laughs> ค่ะก็ทีมงานต้องขอขอบคุณนะคะที่ของซุ้ม ป.ปรินที่มาร่วมสร้างสีสันให้กับวงการไก่ชนเราได้ชมคู่ชนล้านที่สนามโนนไทย
ครับผม
หลายคู่เลยอาทิตย์นี้แล้วก็ขอขอบคุณที่ให้เราเข้ามาสัมภาษณ์ถึงซุ้ม ค่ะแล้วก็ขอให้น้องฟุกกับทีมงานของ ป.ปรินนะ
ครับผม
โชคดีแล้วก็หมั่นๆนะคะ
ได้ครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ